สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฉันอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆ คุณพอจะมีแบบให้เลือกไหมคะ
มีค่ะ งั้นคุณลูกค้ารอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาแบบมาให้เลือก
ค่ะ
มาหาใครคะ
ฉันมาซื้อบ้านนะคะ
อย่ามาล้อเล่นนะ บ้านโครงการของเราราคาเป็นสิบล้านเลยนะคะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นค่ะ ฉันมาซื้อบ้านจริงๆ
สภาพแบบเธอนี่นะ คงไม่มีเงินหรอก ออกไปเลยนะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคุยกับคนแบบเธอ
แต่พนักงานคนเมื่อกี้เขาให้ฉันรออยู่นี่นะคะ
ขอโทษนะคะ ช่วยออกไปดีๆด้วยค่ะ อย่าให้ฉันต้องเรียกรปภ
ทำไมคุณถึงบริการแย่แบบนี้ล่ะคะ
ผู้จัดการคะ ทำไมถึงไล่ลูกค้าไปแบบนี้ล่ะคะ
แฮม จะไปเรียกมันว่าลูกค้าทำไม มันก็แค่คนจน มาขอกินขนมฟรีเท่านั้นแหละ
แต่ว่า
ไม่ต้องพูด รีบๆไล่มันออกไป ก่อนที่ลูกค้ารายใหญ่จะเข้ามา
ฉันต้องขอโทษแทนผู้จัดการด้วยนะคะ ฉันจะพาคุณไปที่ห้องรับรองค่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่คุณไม่รังเกียจคนอย่างฉัน แล้วก็บริการฉันเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว เชิญเลยค่ะ
ฉันเอาสองหลังนี้ค่ะ
ลูกค้าจะมัดจำเป็นเงินสด หรือว่าบัตรเครดิตดีคะ
เงินสดค่ะ พอดีว่าฉันถือเงินสดมาแค่แสนเดียว เดี๋ยวที่เหลือฉันเอามาให้นะคะ
คุณคะ บ้านสองหลังราคาตั้งสี่สิบล้าน มัดจำแค่แสนเดียวเนี่ย ฉันว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าคะ
ผู้จัดการคะ ให้ลูกค้าเลือกแบบบ้านรอก่อนดีไหมคะ
ฉันบอกไม่พอก็คือไม่พอไง จะเลือกทำไมให้เสียเวลา อย่างน้อยต้องล้านหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ล้านหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวฉันบอกให้พี่ชายฉันเอามาให้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
แพม เธอไม่รู้หรือดูไม่ออกกันแน่ ลูกค้าสภาพแบบนั้นเหรอ จะมีปัญญาจ่าย ถึงยังไงเงินจองก็ต้องหลุดอยู่ดี
แต่ผู้จัดการคะ ลูกค้าเขาก็มีเงินจ่ายนะคะ
ตามใจเธอแล้วกัน อยากได้ค่าคอมแต่ไม่เลือกลูกค้า เธอทำงานมาตั้งหลายปี ก็เป็นได้แค่พนักงานเกรดต่ำ ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ
น้องสาวฉันไปทำอะไรที่โชว์รูมขายบ้านกันนะ
ไหนล่ะพี่ชายของเธอ ฉันจะไม่ยอมเซ็นเอกสารการจองให้ จนกว่าพี่ชายของเธอจะเอาเงินมา
ผู้จัดการคะ รออีกหน่อยนะคะ
เธอเองก็เหมือนกัน ฉันบอกให้ไล่มันออกไป คนจนพวกเนี้ยมาขอกินขนมฟรีเท่านั้นแหละ
ฉันหลับไม่เข้าใจจริงๆ กริยาต่ำแบบเธอ คนดูแลฝ่ายขายคนไหนเขาเลือกเธอเข้ามาเป็นผู้จัดการนะ
ถ้าปากดีแบบนี้ ก็เชิญออกไปข้างนอกค่ะ
ได้ แล้วเธอจะเสียใจที่ไล่ฉัน ที่นี่แหละค่ะพี่บิวที่หนูมาดูแบบบ้านไว้
เดี๋ยวพี่ออกไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่กลับมา
ค่ะ
เธอนี่มันยังไง ฉันไล่ไปสองรอบแล้ว ทำไมยังไม่ไปอีก
แล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ที่บ้านคุณเนี่ยเขาไม่สอนเรื่องมารยาทเหรอ
นี่แกว่าฉันเหรอ
หยุดได้แล้วค่ะผู้จัดการ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้จัดการทำกิริยาแบบนี้กับลูกค้าอีกแล้วค่ะ
ได้ งั้นเธอก็ไปเก็บของแล้วออกไปซะ ฉันไล่เธอออก แล้วก็พาเยนี่ออกไปด้วย
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละค่ะ ฉันจะให้พี่ชายของฉันไล่ผู้จัดการคนนี้ออก
พี่ชายของเธอเป็นใคร สภาพแบบเธอเนี่ย คงมีพี่ชายเป็นรปภสินะ
คุณว่าใครเป็นรปภครับ
คุณบิว อย่าบอกนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวของคุณบิว ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น คนเราทุกคนมีไม้บรรทัดเป็นของตัวเองเสมอ แค่อย่าไปเผลอวัดกับใคร เพราะว่าวันหนึ่ง มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ คุณกลับไปบอกคุณหลังว่าผมขอยกเลิกสัญญาซื้อขายทั้งหมด เชิญครับ น้องสาวผมเล่าเรื่องคุณให้ผมฟังหมดแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแลน้องสาวผมเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยนะคะ
ฉันต่างหากล่ะคะที่ต้องขอบคุณที่คุณช่วยฉันแล้วก็ไม่รังเกียจฉัน
เอาเป็นว่าผมจะซื้อบ้านกับทางคุณนะครับแล้วก็จะบอกคุณหลังด้วยว่าให้ปรับตำแหน่งที่เหมาะสมให้กับคุณด้วย
ขอบคุณนะคะ